สวัสดีครับ หนูชื่อเด็กชายพีรพัฒน์คุณนะครับ ชื่อเล่นชื่อว่าน้องแชมเปญครับ อายุห้าขวบ อยู่โรงเรียนวัดชักหมาก อยู่ชั้นอนุบาลสามทับหนึ่งครับ โตขึ้นหนูจะเป็นตำรวจครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงบุญญาลินทองแบบค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องอิมมี่ อายุห้าขวบ อยู่โรงเรียนวัดชากหมากค่ะ อยู่ชั้นอนุบาลสามทับหนึ่งค่ะ โตขึ้นหนูอยากเป็นนางพยาบาลค่ะ สวัสดีค่ะ หนูหนู หนูชื่อเด็กหญิงนิชาพรโคปันค่ะ หนู หนู หนูอยู่อยู่ อนุบาลทับหนึ่ง หนูหนูอายุห้าขวบค่ะ หนูหนูชื่อน้องกีนะคะ หนูครับค่ะหนูโตขึ้นหนูหนูอยากเป็นครูค่ะ
ชื่อเด็กชายธนพัฒน์ปิ่นแก้ว ชื่อเล่นชื่อก้าวครับ อายุ ห้าขวบครับ
อยู่โรงเรียน
วัดช่างหมากครับ
โตขึ้นผมอยากเป็น
ตำรวจครับ
ดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกิติยาบุปผาเจริญ ชื่อเล่นชื่อน้องตาล อยู่อนุบาลสามทับหนึ่ง โรงเรียนวัดชากหมาก โตขึ้นหนูจะเป็น ตำรวจ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกิติศักดิ์ กิติศักดิ์สำลีผมชื่อเล่นชื่อน้องพีท อายุห้าขวบ เรียนอยู่โรงเรียนวัดช่องหมาก อนุบาลสามทับหนึ่ง โตขึ้นผมมาเป็นคนทำแม่ครูครับ
สวัสดีค่ะ
ผม
ผมชื่อเด็ก ชื่อเด็กชายอภิติเดชาครับ ชื่อชื่อเล่นชื่อ ฝนครับ ความฝันของหนูอยากเป็นตำรวจครับ หนูอยู่ โรงเรียนวัดชากหมากค่ะ อยู่อนุบาลสามทับหนึ่งค่ะ หนูหนูโตขึ้นหนูอยากเป็นคุณครูค่ะ
ครับผมชื่อเด็กชายพลการสุขตาครับ
ชื่อเล่น
ชื่อเล่นน้องภูอายุหกขวบ
ชั้น
ชั้นอนุบาล
สามทับ
สามทับหนึ่ง
โรงเรียน
โรงเรียนมังซากมา
โตขึ้น
โตขึ้นหนูจะเป็นทหารครับ
ค่ะหนูชื่อเด็กหญิงนัทนิชาสุขเผยชื่อเล่นชื่อน้องอยู่อนุบาลสามทับหนึ่ง โรง โรงเรียนวัดช่างหมาก โต ขึ้นหนูอยากเป็นครู ดีค่ะ
อืม
หนูชื่อเด็กหญิงสิริณตาสุจิต อยู่
ชั้น
ชั้น
อืม
อนุบาลสามทับหนึ่งค่ะ ชื่อเล่นน้องผักบุ้งค่ะ
ผมชื่อเด็กชายธนพัฒน์จันนาคชื่อเล่นกัน อนุบาลสามทับหนึ่ง
โตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ
โตขึ้นอยากเป็นทหารครับ